สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมจิคแอร์ สามสิบห้า นะคะ วันนี้แอร์ก็จะทำเป็น Mini Random นะคะ เป็นสุ่มเปิดไพ่สั้นๆให้เพื่อนๆฟังกันในหัวข้อที่ฝันถึงคนเก่าหมายถึงอะไรนะคะ อาจจะหมายถึงว่าเอ๊ะคนที่เราฝันถึงเนี่ยเขาอยากจะสื่อถึงเราหรือเปล่า หรือว่ามันแปลว่าอะไรกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่เขาอยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความฝันของคุณนะคะ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนคุยคนเก่า หรือว่าเป็นคนรักเก่านะคะ ที่แยกทางที่เลิกล้างกันไป เดี๋ยวเรามาฟังกันทีนี้ก่อนอื่นแอร์ก็ขอแนะนำก่อนว่าการทำนายในวันนี้เป็นการทำนายในภาพรวมนะคะ อาจจะมีส่วนที่ตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ ฟังแบบกึ่งๆแนวทางนะคะ กึ่งๆคลายเครียดไปกันละกันนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้เรามาดูสถานการณ์ของคนที่คุณนึกถึงอยู่หน่อยนะคะ ว่าเขาเป็นอย่างไรนะคะ เขาเกิดในราศีอะไรกันบ้างค่ะ สุ่มนะคะ หกดาบนะคะ คนธาตุลม เจ็ดเหรียญคนธาตุดิน ราชินีถือถ้วยนะคะ มีคนธาตุลมนะคะ เมถุน ตุล กุมนะคะ คนธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร แล้วก็ราชินีถือถ้วยนะคะ ถือถ้วยก็เป็นคนธาตุน้ำ กรกฎพิจิก มีนนะคะ คนที่คุณนึกถึงอยู่นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเป็นรักออนไลน์ก็ได้นะคะ คนคุยเก่าของคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกันก็ได้นะคะ เป็นคนที่อยู่ต่างประเทศนะ เป็นคนต่างชาตินะคะ หรือว่าอาจจะได้พูดคุยติดต่อกันนะคะ ผ่านทางสื่อโซเชียลเป็นหลักก็ได้นะคะ เรียกว่าผ่านทางโทรศัพท์เฟซไลน์อะไรแบบนี้นะคะ เป็นรักที่อยู่ไกลกันนะคะ เอ่อ เป็นรักออนไลน์อยู่ห่างไกลกัน หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะคะ การบัญชี การลงทุนนะคะ เขาอาจจะแบบเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเรื่องของการเงินนะคะ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานด้านการเงินนะคะ เป็นนักบัญชีนักการเงิน ทำงานด้านธนาคารนะคะ หรืองานที่เกี่ยวกับพวกตลาดหลักทรัพย์อะไรอย่างเงี้ย ก็จะทำได้ดีเช่นกัน ในขณะเดียวกันคนที่คุณนึกถึงบางคนเนี่ย เอ่อ เป็นคนจิตอบอุ่นใจดีนะคะ เป็นคนอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ เป็นคนที่ เป็นคนที่คอยคิดถึงคนอื่นก่อนเสมอนะคะ เรียกว่าเป็นแต่ว่าบางครั้งเขาอาจจะเป็นคนเงียบๆหน่อยนะคะ แต่จริงๆเป็นคนจิตใจดี เป็นคนน่ารักนะคะ เป็นคนที่มีความรอบคอบสุขุมนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะ คนคนนี้ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าแล้วที่ตัวคุณน่ะฝันถึงเขานะคะ ฝัน ถึงครั้งเนี้ยสื่อถึงอะไรนะคะ ให้ไพ่บอกทีนะคะ เก้าถ้วย เก้าดาบนะคะ อืม ตัวคุณเองเนี่ยยังมีความรักความปรารถนาดีให้เขาเสมอนะคะ ถึงแม้ว่าเราอะจะเคยเลิกลาห่างร้างกันไปนะคะ แต่ว่าเราก็ยังคงเป็นในในความรู้สึกของเราอะเรายังมีความรู้สึกที่ดีๆให้เขาอยู่เสมอนะคะ เนี่ยมีแก้วถ้วยนะคะ มีแก้วน้ำเนี่ยล้อมรอบตัวเราเลย เรายังคอยคิดถึงถึงเขาอยู่เสมอที่เราฝันถึงเขาเนี่ยส่วนหนึ่งเราอาจจะเป็นห่วงเขาก็ได้นะคะ คิดว่าแบบเอ้ยเขาอยู่สุขสบายดีไหมนะคะเออเราคิดว่าเออเขาสบายดีหรือเปล่ากินข้าวหรือยังนะคะเออทานข้าวหรือยังถ้าเกิดคนคนนั้นเขาแบบเจ็บป่วยบ่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยตอนนี้กินยาหรือยังนั่นนี่นะคะก็คือว่าเราอะมีความคิดถึงเรายังมีความห่วงหาความอาทรนะคะมีความปรารถนาดีให้กับเขาแต่ดูเหมือนว่าคนคนนี้นะคะตอนนี้เขาจะมีเรื่องเครียดนะคะมีเรื่องที่กังวลใจอยู่อาจจะมีอะไรที่เป็นปัญหาแล้วทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจนะคะดวงจิตคุณกับเขาเนี่ยอาจจะสื่อถึงกันได้ยังไงก็ไม่รู้ละแต่ว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือตอนนี้ตัวตนของเขาว่ามีเรื่องที่ไม่สบายใจนะคะมีเรื่องที่อึดอัดใจแล้วเขาก็อาจจะบอกกับใครไม่ได้นะคะเขาอยากจะบอกกับใครสักคนนึงแต่ว่าเขาก็พูดกับคนอื่นไม่ได้เหมือนกันนะอาจจะมีปัญหาที่เขาเนี่ยเก็บอยู่คนเดียวนะคะแล้วเขาอยากจะพูดให้ใครสักคนฟังนั่นแหละแต่ว่าเขาก็ไม่ได้พูดออกมานะคะเป็นปัญหาที่เขาเก็บไว้คนเดียวอันนี้สมมุตินะคะถ้าเกิดว่าคนคนนี้เขาแบบเป็นหัวหน้าครอบครัวโอเคเขาอาจจะไม่ใช่แบบคนที่มีแฟนแล้วคนยังไม่ใช่คนที่แต่งงานแล้วก็จริงอะแต่ว่าเขาอาจจะทำงานแบบเป็นเสาหลักของบ้านนะคะเป็นคนที่คอยส่งเสียน้องนะคะคอยดูแลพ่อแม่นะคะอ่าเป็นคนที่รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในบ้านเนี่ยตอนนี้เขาอาจจะมีความทุกข์ใจยังกังวลใจอยู่เขาอาจจะรอใครสักคนนึงนะคะที่แบบมาถามเขาว่าแบบเหนื่อยไหมนะตอนนี้กินข้าวหรือยังเป็นอะไรสบายสบายดีไหมอะไรเงี้ยเขากำลังรอใครสักคนหนึ่งหนูที่แบบจะเข้ามาถามเขาคือถามว่าเขาเจ็บป่วยหนักไหมเขาไม่ได้เจ็บป่วยมากขนาดนั้นเพียงแต่ว่าเขามีความรู้สึกกังวลใจนะคะตึงเครียดนะคะเขาเหนื่อยๆเขาอาจจะแบบแบกรับปัญหาของคนในบ้านอาจจะแบบแบกรับปัญหาเรื่องหนี้สินนะคะหรือว่าเรื่องน้องหรือว่าเรื่องคนใกล้ตัวนะคะอาจจะมีใครที่ทำให้เขาแบบกังวลใจไม่สบายใจแล้วเขาก็รอใครสักคนหนึ่งอยู่แค่มาถามเขาสักนิดนึงว่าแบบว่าเออตอนนี้เหนื่อยไหมสบายดีหรือเปล่าแบบโทรมาให้กำลังใจเขาสักนิดนึงนะคะเขากำลังรอใครบางคนให้ติดต่อมาหาเขาอยู่เนี่ยเป็นภาพของการรอคอยไม่แน่คนคนนั้นอาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะเป็นคนที่เขากำลังรออยู่ค่ะเอาละนี่ก็คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะเป็นแรนดอมสั้นๆนะว่าสิ่งที่เราฝันถึงคนเก่านะคะเขาสื่อถึงอะไรก็คือสรุปว่าก็คือตอนนี้คนคนนั้นที่คุณคิดถึงอยู่เนี่ยที่คุณฝันถึงเนี่ยเขากำลังมีความเครียดมีความกังวลใจนะคะมีความไม่สบายใจหรือว่าเขาอาจจะนอนหลับ นอนไม่ค่อยหลับฝันร้ายตอนกลางคืนนะคะแล้วเขาก็กำลังรอใครสักคนหนึ่งที่จะคอยมาถามไถ่ว่าเออเขาเป็นยังไงสบายดีหรือเปล่าค่ะนี่ก็คือสิ่งที่ไพ่ก็อยากจะบอกกับผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะในวันนี้ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะคะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแรนดอมสั้นๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอนหน่อยนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปครั้งหน้าค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ